สวัสดีครับ พบกับผมแบ็คเมย์ channel คือเก่าครับ อยู่ให้ยางคือเก่าแล้วครับถ่ายเห็นบรรยากาศจังซี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งยายเพิ่นกรีดยางครับ ประสบการณ์กว่า20กว่าปีครับ ไปเบิ่งครับฝีมือเพิ่นสิซ้ำเด้ เพิ่น ประสบการณ์20กว่าปีครับ เบิ่งฝีมือเพิ่น แม่นบ่ครับ20กว่าปีบ่ กรีดยางมื้อนี้
แม่น 20กว่าปีบ่ทันถึงดอก15ปี
เดี๋ยวไปเบิ่งฝีมือเพิ่นครับ
เอาแล้วตาบ่เห็นหุ่งติบัด
มักแต่ท่าจับมีดนี่แหล้ว ผมลองมึงเลยครับจับแบบนี้กรีดบ่ถนัดครับ คือว่าถนัดไผถนัดมัน มีย่อใส่อีกเด้
ลองแล้วมื้อนี้ก็ได้คือกัน
เริ่มบ่ค่อยออกแล้วเนาะ
อืม บอกแล้ว
ยางเริ่มบ่ค่อยออกเลยครับ
บอกให้
อากาศมันร้อน เริ่มถอยลงเลย อีกคนหนึ่งกรีดอยู่ทางคนครับ ให้นี่กรีดอยู่3คนครับแล้วเร็วอยู่ เพิ่นนี่แล้วไวกว่าหมู่ <laughs> อาศัยแต่เพิ่นนี่นะครับกรีดไวแฮง
บัดนี้อีสานนี่นอนพัก
หมู่ กรีดได้4-5แถวเพิ่นยังนอนเซ้ยอยู่ พุ่นแถวพุ่น
นอนเฉยที่เขาเรียกว่าพัก30 นาที
ใช้เบื้องหน้านี่ครับ กำลังนอนตื่นไป <laughs> เดี๋ยวอาศัยแต่เพิ่นนี่แหละครับ ผมกรีดบ่ไหวเนาะ เพิ่นนี่โอ้ยกรีดไหวอยู่นี่ ว่ามันแล่นกรีดกันแล้วครับ
บางทีล่ะเพิ่นหยองอะไรนี่
ไป
เพิ่นหยองแม่ได้นี่
ใบก็เริ่มหล่นแล้วครับวันนี้ร่มขนาด
ใบเหลืองแล้ว
เบิ่งบรรยากาศ
ใบเหลืองอะไรอย่าง
ร่ม ใบเริ่มเหลืองเริ่มหล่นแล้ว
โอ้ย ขนาดต่ำๆ
รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์มาในเด้อครับ เห็นแต่เพิ่นพากันเว้าแนวนี้นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวนำแหน่ครับ แบ็คเมย์ Channel ครับ เพิ่นพาเว้าแนวนี้นะครับ ลองเว้าคือเพิ่น เป็นลูกในบ้าน เป็นบ้านในสวนเพิ่นว่า ฝากนำแหน่เด้อครับ จวดหาเพิ่น เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่มีหยังหลายดอกครับ กรีดยางคือเก่าแหละครับ สวัสดีครับ